สวัสดีทุกท่านจากสวนสาธารณะ Bellevue Downtown Park ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมือง Bellevue รัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่มีสำนักงานใหญ่ของ Microsoft ตั้งอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมนั่งรอเพื่อนคนหนึ่งครับกำลังขับรถมาหาผมจากอีกเมืองหนึ่งนะฮะใกล้ๆ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที เพื่อนคนนี้กว่าจะออกมาหาผมได้ก็บ่นนะฮะว่าเฮ้ยลูกเขากับแฟนลูกเนี่ยทำไมนอนกินบ้านกินเมืองจัง มันก็มีคำอธิบายนะฮะ ให้ลองสังเกตดูดีๆ เด็กวัยรุ่นนะฮะจะนอนมากกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่นะยิ่งเด็กอายุน้อยๆยิ่งนอนมากใหญ่เลย เอาละเราเนี่ยพอเดาออกได้ว่าเด็กอายุน้อยต้องนอนเยอะเพราะต้องการการเจริญเติบโต แต่แม้กระทั่งเด็กที่อายุแบบประมาณ สิบ ปลายปลายยี่สิบ ต้นๆ พวกนี้ก็ต้องการการนอนมากกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่อย่างเรา หรือคนที่เป็นผู้สูงอายุเหมือนกัน สิ่งที่จะมาอธิบายก็คือเป็นเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัติ สอง อย่าง อย่างหนึ่งเรียกว่า sympathetic nervous system ไอ้ระบบประสาท sympathetic nervous system เนี่ยในผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะหรือยิ่งคนอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะมีอิทธิพลกับเรามากขึ้น แล้วไอ้ sympathetic nervous system เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ fight or flight นะฮะคือมันทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับการกระตุ้น ให้มาทำนู่นทำนี่นะฮะให้ตื่นมากขึ้นให้พักน้อยลง แต่ในขณะเดียวกันมันมีระบบประสาทอีกชนิดหนึ่งเรียกว่า parasympathetic nervous system ระบบประสาทนี้ทำงานเกี่ยวข้องกับการพักผ่อน การย่อยอาหาร การทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ซึ่งระบบประสาทนี้ครับ ในคนที่อายุน้อยเนี่ยมันจะส่งอิทธิพลมากกว่า ดังนั้นเนี่ยคนที่อายุน้อยกว่าเราเนี่ยจึงนอนหลับได้เก่งกว่าเรานะฮะหรือแม้กระทั่งเด็กทารกเนี่ย parasympathetic nervous system เนี่ยมีอิทธิพลเยอะมาก ดังนั้นเด็กทารกก็เลยนอนวันละ สิบ กว่าชั่วโมง ในขณะที่เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเนี่ยความต้องการการนอนเนี่ยอย่างเก่งก็ หก ชั่วโมง อย่างเก่งสุดๆก็ แปด ชั่วโมง มีข้อยกเว้นอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หกถึงแปด ชั่วโมงทำได้นี่ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับ ดังนั้นนี่คือมาอธิบายว่าผู้ใหญ่ parasympathetic nervous system ทำงานน้อยกว่า sympathetic nervous system จึงนอนได้น้อยกว่า แต่เด็ก parasympathetic nervous system ทำงานเยอะกว่า จึงนอนได้มากกว่า และนี่คือสิ่งที่อยากให้ทุกท่านเข้าใจ แล้วอย่าไปโทษลูกโทษหลานเลยว่าไอ้พวกเด็กๆ พวกนี้มันนอนกินบ้านกินเมือง เขาก็เป็นของเขานั่นนะครับนะครับ โอเคนะ